แพทตี้เคลื่อนไหวล่าสุดโพสต์นี้สยบข่าวเลิกชัดเจน หลังจากที่ไร้วี่แววรูปคู่สวีทหวานเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาจนมีข่าวลือออกมาหนาหูว่าเป็นคู่รักเลิกกันแบบเงียบๆทำแฟนคลับใจคอไม่ดีและถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงแพตตี้อังศุมาลินจะออกมาให้สัมภาษณ์สยบข่าวลือว่าแฟนหนุ่มแดนวรเวชที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปีว่าความสัมพันธ์นั้นปกติดีแต่กระนั้นหลายคนก็ยังตะขิดตะขวงใจที่จะเชื่อได้เพราะ IG ทั้งสองคนไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆที่สามารถจับความสัมพันธ์ได้ด้วยก่อนหน้านี้หนุ่มแดนก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งโพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นสั้นๆว่าออกเดทงานนี้เหล่าแฟนๆก็พร้อมใจแห่ซูมแว่นกันรัวๆว่ามากับใครใครถ่ายให้ใช่น้องแพตตี้หรือเปล่าจนในที่สุดสาวแพตตี้ก็ได้เผยภาพนั่งชิลๆสวยๆกับแคปชั่นสั้นๆว่าออกเดทซึ่งโพสต์นี้ก็ทำเอาแฟนๆใจสั่นใจฟูกันไปหมดเพราะโฟกัสดีๆจะเห็นว่าทั้งคู่ไปด้วยกันร้านเดียวกันแคปชั่นเดียวกันแม้จะไร้ภาพคู่ยืนยันแต่แค่นี้ก็ทำให้ใจแฟนๆชื้นขึ้นมาเป็นกองสยบข่าวเลิกได้ชัดเจนแต่ยังไงแฟนๆก็ยังรอรูปคู่อยู่นะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ